เกินไปแล้วจากนะ อือซ้ำเลย เอาเอาเอากับเขาเอา โอ้โห ปังได้ไงอ่ะ ขณะนี้เวลา สิบเอ็ดนาฬิกานะจ๊ะทุกคน ขออนุญาตแจ้งเวลาไปก่อนเลย เผื่อใครจะไปตามนะจ๊ะ เข้าช็อตเดียวก็จึ้งแล้ว เงินรางวัล super mega หนึ่งแสนเก้าหมื่นแปดพันห้าร้อยนะจ๊ะทุกคน
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนาน และเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับเกม Fortune Rabbit อีกแล้วนะคะ ของค่าย Slot พี จี นะ อยู่กับน้องเหมียวคนดีคนเดิมคนนี้อีกแล้ว วันนี้เรามีทุนทั้งหมด สองพัน นะเพื่อนๆ โอ้โห ยังไม่ทันได้ทำอะไรเลยเธอจิ้มไปสองที กำลังจะบอกว่าเรามาเริ่มต้นกันไปที่เบ็ดร้อยเลยอะ วันนี้มาจัดเบ็ดโหดๆเลยนะเพื่อนๆ วีโดดเลยไหมล่ะ เอาเข้าหมุนฟรีตั้งแต่รอบแรกเลยนะ ตั้งแต่จิ้มได้สามสี่ทีแรกเลยนะ โอ้โห อย่างนี้ก็แตกฉ่ำสิเบ็ดร้อยซะด้วย เรามาดูการแปดหมุนฟรีรอบแรกเราจะจบไปที่เท่าไหร่ โอ้ยทำไมไม่มีการ์ดทองตัวหนังสือม่วงมั่งอะไป อือหือ ขอม่วงม่วงบ้างได้ไหม โอ้โห ห้าพันมาแล้วแต่ไม่ได้นะ เขามาการ์ดเดียว ไม่เป็นไร ถือว่ากำไรตั้งแต่รอบแรก เอา เออกระต่ายทองเข้าทุกคน หกพันอะ ธรรมดาที่ไหนล่ะจ๊ะ ปรับเบ็ดเลยจ้ะ พอจะมีกำไร อุ๊ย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 โดดเลยไหม เรียบร้อยจ้ะ โดดไปอีกแล้ว โอ้โห การทองเข้าเต็มกระดานเลยเพื่อนๆ เกิน ช็อตเมื่อกี้ก็ฉ่ำมากแล้วนะ เออ เอาดิ รางวัลเมกะ โอ้โห รางวัล super mega แปดหมื่นหนึ่งอะทุกคน ไป ไปต่อจ้ะ โยนซองแดงอีกสักทีสองทีสิ เดี๋ยวจะพอละ เอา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  เออ ให้มันได้แบบนี้สิ อือหือ เข้าบ่อยนะ แต่แจกหน่อยได้ไหม เออ เอาแบบเนี้ย เอาแบบเนี้ย ขอการทองเต็มกระดาน อีกสักสองที เออเหอะอะไรวะ อือหือ ครั้งสุดท้ายแล้ว โอ้ย จบไป free spin รอบนี้ รางวัล super mega แปดหมื่นแปดอีกแล้วจ้า ไม่ต้องตกใจทำไมแตกหนักขนาดนี้ ดู bet เราด้วยทุกคน ไป เอ้ย จะโดดอีกแล้วเหรอ เกินไปแล้วจ้ะคุณน้า อือ ซ้ำเลย เอา เอา เอากับเขา เอา โอ้โห ปังได้ไงอ่ะ ขณะนี้เวลา สิบเอ็ดนาฬิกานะจ๊ะทุกคน ขออนุญาตแจ้งเวลาไปก่อนเลย เผื่อใครจะไปตามนะจ๊ะ เข้าช็อตเดียวก็จึ้งแล้ว เงินรางวัล super mega หนึ่งแสนเก้าหมื่นแปดพันห้าร้อยนะจ๊ะทุกคน ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดติดตาม คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะ นานๆทีน้องเหมียวจะมาจัด bet โหดนะทุกคน อื้อหือ นึกว่าจะโดดอีก เอา ไม่โดดแต่ก็ยังเข้าอยู่นะจ๊ะ สองหมื่นหกพันห้าร้อย เอ้ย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  โดดไหม โอ้โห ไม่โดด เอ้า ก็เข้าอีกแล้ว พรุ่งนี้อยากรับชมเกมอะไรคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะจ๊ะ เดี๋ยวจะมาจัดให้ดู นี่การ์ดทองเข้าอีกสองแถวจ้ะ มา ขออีกสักหน่อย ปรับเบ็ดอีกสักนิด อีกสักสามสี่ห้าหกที อ่ะ กระต่ายทองเข้าจ้ะ พอเลย โอเค ยังไงวันนี้เราพอกันแค่นี้นะจ๊ะพี่ๆ ทุน สองพัน บวกมา สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท เราเอาไว้พบกันใหม่โอกาสหน้า บ๊ายบายจ้า